การนั้นทำเพื่อผู้อื่นหรือว่าความเสียสละเพื่อผู้อื่น เอออย่าคิดว่าเจ้าของทำได้เด้อ จะคิดว่าเป็นของง่ายเด้อ เออถ้ายังมีอารมณ์ความรู้สึกหรือความพอใจและบ่พอใจอยู่นะ เออแต่ทำลงมือทำจริงๆแล้วบ่ มันทั้งมีความเมื่อยมีทั้งความล้า มีทั้งคำนินทามีทั้งคำสรรเสริญเด้ เออ ถ้ายังมีความรู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นอยู่เออ อย่าคิดว่าเจ้าของทำได้ คนที่ทำได้จริงสิบ่มีข้อแม้ใดๆบ่มีข้อแม้หยังจักอย่างเลย ไผสิว่าดีก็เรื่องของเขาไผสิว่าร้ายก็เรื่องของเขา มันสิบ่มีอารมณ์ความรู้สึกมีความพอใจหรือบ่พอใจ เออ อย่าคิดว่าเจ้าของสิทำได้ ในเมื่อบ่ทันได้ลงมือทำ ถ้าลงมือทำแล้วปึ๊บจักเมื่อยจักล้าจักร้อนจักหนาวจักหิวจักถึกด่ามีเบิดเด้ คนรอบข้างรอบนอกสิบ่รู้เรื่องหยังเลยจังซี่ก็อาจสิมี นินทาก็มี เออยกย่องก็มี นะ แต่เขานินทาทั้งเมื่อยทั้งศูนย์ แสดงว่าเฮ็ดบ่ได้เข้าใจบ่ล่ะ บ่แม่นเสียสละอันนั้นเออ เฮ็ดเพื่อมีจุดหมายอันนึงซื่อๆเฮ็ดอยากให้เขาว่าดี นะถ้ามีคนย่องก็ดีใจนั่น ก็ไปตัวนั้นล่ะ จึงบอกว่าบ่แม่นของง่ายเด้อ